เรื่องไหนปังบ้างหลังผันเป็นนักแสดงอิสระ มัดรวมละครขวัญ อุษามณีก่อนคืนบ้านเก่าเหตุไปไม่รอดหรือรักช่อง7ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าขวัญ อุษามณีตัดสินใจนักแสดงอิสระทำเอาแฟนๆวิกหมอชิดคนใจหายหนักมากเพราะเธอคือนางเอกอันดับต้นๆของสถานีแต่ล่าสุดก็บิ๊กเซอร์ไพรส์อีกครั้งในปี 2566 ขวัญคืนจอวิกหมอชิดแน่นอนแล้วพร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญาอีกครั้งด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆเฮกันสุดๆจะได้เห็นเธอหน้าจอวิกหมอชิดอีกครั้งซึ่งหากดูผลงานของขวัญในฐานะการเป็นนักแสดงอิสระก็ต้องยอมรับมีทั้งซีรีส์ละครวันนี้ทางเรานำผลงานของเธอมาย้อนความทรงจำอีกครั้งเริ่มด้วยเรื่องแรกเกมรักเกมพยาบาททางช่อง PPTV เป็นเรื่องราวการล้างแค้นที่รอมานานกว่า 20 ปีของแคทอาชญากรสาวผู้บ่มเพาะแรงแค้นจากอเมริกาเธอมีเป้าหมายที่จะทำลายชีวิตเอื้อการเจ้าแม่วงการจิวเวลรี่เจ้าของบริษัทแบรนด์อัญมณีเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเอื้อการคือคนที่ฮุบบริษัทอัญมณีของพ่อเธอก่อนจะมารับบทบาทเด่นในละครแม่นาคพระโขนงทางช่อง 9 เป็นเรื่องราวของพ่อมากกับแม่นาคที่สาบานรักต่อกันแต่มีอุปสรรคขวากหนามจึงต้องจำพรากจากกันชั่วนิรันดร์ทว่าดวงจิตของแม่นาคไม่ยอมไปอยู่ภพภูมิอื่นแต่ยังสถิตเคียงข้างคนรักทั้งคู่ตกอยู่ในชะตากรรมที่ไม่อาจเลือกได้นอกจากนี้ยังมีซีรีส์ Club Friday รวมไปถึงทางช่องอมรินทร์ทีวีกับละครสามีเงินผ่อนเป็นเรื่องราวของอนุสนียาเป็นลูกสาวของณัฐพลประธานบริษัทบวรเลิศเทรดดิ้งทางการตกแต่งภายในและภายนอกอาคารรายใหญ่ในเมืองไทยอนุสนียาเคยมีพี่ชายคนหนึ่งชื่ออานนท์แต่เมื่อ 15 ปีก่อนอานนท์ได้เสียชีวิตลงจากการจมน้ำขณะกำลังเล่นน้ำอยู่กับเธอและเรื่องสุดท้ายแห่งเอาเปลือกช่องโมโนนั่นเองส่วนปีหน้าฟ้าใหม่ขวัญจะเล่นประกบคู่ใครเป็นคนแรกทางวิกหมอชิดลุ้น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 